สวัสดีสวัสดีครับพวกผม EXPzer นะฮะ นี่เรากลับมาเล่น Minecraft อีกแล้ว หลังจาก ที่ ไม่ได้อัดไปหนึ่งเดือนเต็มนะฮะ เนื่องจากติดนู่นนู่นนี่นี่ทำนู่นทำนี่นะ เยอะแยะมากมาย โตได้ยังคะอุ๊ย ลืมปิด อ๋อกำ โตเออ มีเพลงประกอบด้วย จุง นี่เราต้องทำการเพาะปลูกเพิ่มนะ จะได้มีกินมีใช้อีบานแจ้ครับ ผมว่า part นี้ นอน <laughs> ผมตัดผมตัดคลิปไปตอนทำเตียงนะฮะลืมบอก ผมว่า part นี้ผมว่าผมจะทำบ้านนะ ขอยัดของไว้ก่อนแล้วกัน ผมว่าผมจะทำบ้านแหละ ขอไปตัดไม้ก่อน เพราะว่าไม้แค่นี้ คงยังไม่พอ ตัดแม่งให้หมดป่าเลยครับพี่น้อง เนื้อหมูไม่ได้เผากำ มีของกินแค่นี้เองหรือ ตัดฝั่งนี้ให้หมดก่อนแล้วกันเผื่อจะได้ทำบ้านแถวนี้ จึบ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 เราจะไม่ตัดนะฮะเราจะอัดยาวๆไปเบย ใครจะกอก็กอไป เฮ้ยใครไม่อยากเห็นตอนผมตัดไม้ก็กอไปนะ ตัดไม้ตัดไม้พุงหวี อ๋ออคันหู คันหูไม่รู้เป็นอะไร กรรม ตัดไม่ให้หมดป่าเลยอะ โอ้ยรู้สึกโดดเดี่ยวเดียวดายในท้องเล <laughs> เหมือนตัวเองติดเกาะร้างไงไม่รู้ ตัดอีก จะได้ชุดหนึ่งแล้ว ไม่มีแอปเปิลดรอปให้เลยหรอ อะไรวะ แย่จัง ไม่มีแอปเปิล drop ให้เลย อยากกินแอปเปิล สร้างแม่งตรงนี้เลยมันใช่ นี่ เอาที่ขุดดินแล้วกัน อื้อหือ ขุดออกปุ๊บเจอสีเหลืองปั๊บ อืมครับที่ขุดก่อนช้า ตึงตึงตึงโอ้ปวดตาจุง ตอนนี้ก็เวลาตีหนึ่งกว่านะ ก็รู้สึกว่า ไม่รู้กูไม่รู้จะทำอะไรดี กูก็เลยมาอัดคลิปแม่งเลยหลังจากที่ไม่ได้อัดมานานแสนนานนะ บางทีก็ อัดเกือบ เกือบจะลืมว่าตัวเองอัดไว้นะ สีเหลืองครับ สีเหลืองอีกแล้ว ปิดไป อยากได้พื้นหญ้ามากกว่า ขุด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  ก็ดินกบมา โอ้แต่ข้ามือกำ สาม รู้สึกว่าผมยังไม่มีเพชรเลย สงสัยต้องไปหาเพชรมาประดับละ หามาใช้ด้วยนี่แหละ เวลยี่สิบแล้ว โอเคหมดพอดี โอ้เยมีแอปเปิลตกบ้างไหม จุงจุงจุง แอปเปิลจ๋าอุ้ยมีลูกหนึ่ง สวัสดี user หน้าใหม่ทุกท่านด้วยนะครับ <laughs> นี่กูเล่น Minecraft หรือกูเล่น Camfrog อยู่นะ โอเคอยากจะสร้างสร้างแม่งตรงนี้เลยนะ เบิกไม้ครับ โอเค เสาครับ สูงหนึ่ง สองสามสี่ อ้อ หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสาม สี่ห้า อืม กูสร้างบ้านแบบ X Extreme อีกแล้ว หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปด หนึ่งสองสามสี่ หก หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ กำหนึ่งสองสามสี่ห้านี่คุณนับเลขอยู่วะเนี่ย ดีเราก็ได้เข้าโค้งมานะฮะ สุดท้ายกูก็ต้องขุดดินออกเหมือนเดิมนะ ไม่รู้กูจะกบทำไม <laughs> กูกบเพื่อ ก็ได้เป็นบ้านไม้นะ เอาไม้ทำมันคงไม่เป็นบ้านหินหรอกนะครับกำ โอเค เอาดินมาปิดตรงนี้กัน โอเคนี่ทางเข้านะฮะ หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปด ตรงนี้ใช่ไหมหนึ่งสอง สองสามสี่ ทำบ้านแนวไหนดีวะเนี่ยกู เอ่อ อ่ะขยายออกไปอีกหน่อยอ่ะ หนึ่งโอ้ย พลาดพลาด นี่วางโครงซะยิ่งใหญ่จะทำเสร็จตัวเนี่ย หนึ่งสอง ไม่ถึง โครงสร้างยิ่งใหญ่ทำไม่เสร็จก็มีค่าเท่าเดิมนะ หนึ่งสอง สามสี่ห้า จอย หนึ่งสอง เอาสี่อ่ะ ตกเลขแล้วกู หืม โอ้ยขอโทษครับลืมปรับผิดผิดอีกแล้ว สงสัยชอบเปิดค้างไว้ ทำไมกูคันหูบ่อยจังวะ กูจะเป็นจ่าเหรอ เอ้ยถึงที่หนึ่งสองสามสี่ ห้า รู้สึกตัวเองเตี้ย หก เจ็ด แปด นี่หนึ่งสองสามจะนับทำไมวะ หนึ่งสองสามสี่ โอ้ เอาตก หนึ่ง สองสามสี่ ห้า หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ห้า หนึ่ง หมด <laughs> จำลงใส่ต้องปลูกคืน เฮ้ยโอ้โหว่าแล้วลืมเลยว่าจะไปปักไฟแถวนู้นทำฟาร์มต้มนายซะหน่อย เร็วๆก่อนมันจะมืด Go let's go let's go let's เฮียเพลงออดิชั่นไอ้สัตว์ อย่างเก่า ตึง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  ลอ ลอลอลอ ลอลอลอ ลอ ลอลอ ลอลอ ลอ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  ทำแนวคุยอยู่นะ ออกไปลอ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  ลอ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 โอ้โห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 จุดเดือดเดือด ลอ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 โอ้โหโห ลอ ลอลอลอ ลอลอโอ้ยกินนี้กันดีกว่า ลอลอลอ ลอลอลอ ลอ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 กลับ ลอลอลยยยยยโอ้โหโหโห ต่อ โอ้ โอ้ โอ้ยตกใจ อืมอย่าระเบิด มองรอบตัวก่อนดูกลัว ขนลุกไปหมดแล้วค่ะ เจนสัมผัสได้ถึงวิญญาณบางอย่าง อยู่ไหนวะ เล่นซ่อนหา ดาบก็ไม่มี ดาบก็ไม่มี อย่าอย่าเดี๋ยวร้องเพลงต่อ ตอนนี้ยิ่งกำลังชอบฟังเพลงของวง Tattoo Color นะฮะเพลงซ่อนหานั่นเอง วงโปรดโฆษณาให้เลยไม่คิดตังค์นะครับ มาอีกแล้วอ่ะ ไม่ต้องมาแล้วนะพอ รู้สึกไม้หมดอดล้างตูด ผมว่าผมควรย้ายกล่องนะ แต่เราทำบ้านเสร็จก่อนดีกว่า เราจะทำอะไร ลงเหมืองกันดีไหม โอเคลงเหมืองดีกว่า เอาไปเล็กหนึ่ง สติ๊กลงมา เนื้อหมูห้าอันน่าจะพอไปเก็บข้าวตรงนั้นกันรอเหล็กเสร็จ เอ่อทำชุดเกราะลงไปลุยนะฮะ มีถังน้ำอยู่ กำขนมปังสองก้อน อะไรวะ ไปฟาร์มเห็ดโตยังต้องไปดู แอปเปิลสองลูก ไว้ต้นไม้โตแล้ว น่าจะพอชุดเกราะ ชิงๆ หมดพอดี อ๋อ มีชุดเกราะใส่แล้วครับท่านผู้ชม นะ เหมือน